แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 1 พฤษภาคม 2565 คนไทย 7 กลุ่มเสี่ยง ทุกสิทธิ์การรักษาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี 4,200,000 โดสนะคะ ดีเดย์ 1 พฤษภาคม 2565 นะคะ คนไทย 7 กลุ่มเสี่ยง ทุกสิทธิ์การรักษาเริ่มฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี ล่าสุดสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.จัดเตรียมวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ 4,200,000 โดส สำหรับฉีดให้กับประชาชน 7 กลุ่มเสี่ยง ทุกสิทธิ์รับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล ไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 65 ถึง 31 สิงหาคม 65 นะคะ หรือจนกว่าวัคซีนจะหมด มีหน่วยบริการภาครัฐและเอกชนที่ร่วมระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาดูกันว่าใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงบ้างนะคะ 1. หญิงมีครรภ์อายุครรภ์ 4 เดือนขึ้นไป 2. เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี 3. ผู้มีโรคเรื้อรังได้แก่ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หัวใจ หืด ไตวาย หลอดเลือดสมอง เบาหวานและผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับยาเคมีบำบัดนะคะ 4. ผู้สูงอายุที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป 5. ผู้ที่เป็นโรคทาลัสซีเมีย และผู้มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมผู้ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการนะคะ 6. ผู้เป็นโรคอ้วนน้ำหนักมากกว่า 100 กิโลกรัม หรือ BMI มากกว่า 35 กิโลกรัมต่อตารางเมตร และ 7 ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ และเบื้องต้นจะมีข้อความ SMS แจ้งให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงเข้ารับบริการ ซึ่งสามารถ walk in เข้ารับการบริการที่หน่วยบริการใกล้บ้านโดยไม่ต้องจองล่วงหน้า ยกเว้นนะคะ กรุงเทพมหานครที่ยังคงเปิด ให้จองล่วงหน้าด้วยการลงทะเบียนผ่านแอปเป่าตังเช่นเดียวกับปีที่ผ่านมา ซึ่งการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 นอกจากช่วยลดความรุนแรงจากการเจ็บป่วยและเสียชีวิตของภาวะแทรกซ้อนของโรคไข้หวัดใหญ่แล้ว ยังช่วยลดอัตราการนอนโรงพยาบาลของผู้ป่วยโรคโควิด -19 รวมทั้งยังลดความสับสนการตรวจคัดกรองภาวะติดเชื้อร่วมระหว่างโรคไข้หวัดใหญ่กับโรคโควิด -19 ด้วยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรสายด่วนสปสช. 1330 อัปเดต 1 พฤษภาคมนี้คนไทย 7 กลุ่มเสี่ยงทุกสิทธิ์รับการรักษา ทุกสิทธิ์การรักษาเริ่มฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีนะคะ